ผ่านมาหลาย อี พี มากแล้วนะครับ นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะเอาภาพเก่าๆมาย้ำให้ฟังกันถึงตัว BMW i แปด รถซุปเปอร์คาร์กลางปีกได้ที่ collector หลายคนอยากสะสมเอาไว้และนี่ที่จอดอยู่คือ BMW i แปด ตัว Pure Impulse Edition วันนี้เรามาดูกันครับว่าคำว่า Pure Impulse คืออะไรและมีอะไรอยู่ในรถคันนี้บ้าง ตามไปชมกันดูครับ สวัสดีครับ ผมบอย ที พี เอ็ม ครับ กับช่อง YouTube ที่เราตั้งใจจะนำเสนอรถยนต์ดีๆให้กับท่าน TPM Motor Channel วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรถที่อยู่ข้างหลังผมครับ BMW i แปด แต่วันนี้ไม่ได้มาพูดถึงรถ BMW i แปด เหมือนกับ อี พี ที่ผ่านมา เพราะวันนี้ที่จอดอยู่ข้างหลังผมมันพิเศษกว่าทุกๆคันที่ผ่านมา มันคือ BMW i แปด Pure Impulse เดี๋ยวเราไปดูกันว่ารถคันนี้มีดีอะไรบ้าง และทำไมนักสะสม collector ทุกท่านถึงอยากได้รถคันนี้ไป เชื่อไหมครับ บางคนยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Pure Impulse คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมมาไขความกระจ่างให้ทราบครับ จุดแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของตัว BMW i แปด Pure Impulse นั่นก็คือลักษณะของตัวลายล้อแม็กที่เป็นลักษณะแบบห้าแฉกสามก้านนะครับ แล้วถ้าสังเกตดูดีๆ อาจจะอยู่ด้านในลึกนิดนึงจะเป็นคาลิเปอร์นะครับเบรกซึ่งเป็นโลโก้สีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ ไอ แปด ยังเห็นได้ชัด ซึ่งตัวปกติเนี่ยจะไม่มีเฉพาะสนนราคาตรงนี้ก็หลายแสนบาทอยู่แล้ว อันนี้คือจุดเด่นสำคัญของตัว Pure Impulse เลยภายในนะครับก็มีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่แพ้กับตัวรุ่น standard แต่ตัวนี้จะพิเศษเลยเปิดมาจะเห็นได้ชัดเลยก็คือภายในที่เป็นสี Carpo carum grey นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของตัวเบาะที่ออกสีเทาอ่อนๆนะครับก็ตัดกับสีตัวรถได้อย่างสวยงาม คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็น Impulse แท้ๆแล้วเนี่ยต้องเป็นเบาะสีนี้นะครับลักษณะเด่นของตัว Pure Impulse ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวหัวหมอนที่เป็นโลโก้ตัว BMW i แปด ซึ่งนี่น่าจะเป็นคันแรกเลยที่เราได้ตัว Pure Impulse แท้ๆมา ออปชั่นรวมๆแบบนี้แล้วเนี่ยราคาออกห้างนะครับ ตัว Pure Impulse แพงกว่าตัวธรรมดาถึง ห้าแสน บาท ซึ่งออปชั่นที่ได้รับมาเนี่ยบ่งบอกได้อย่างชัดเจนเลย ตัว scuff plate นะครับที่เป็นสัญลักษณ์หรือว่าเป็น symbolic ของตัว BMW i แปด Pure Impulse ซึ่งจะบ่งบอกไปที่ตัว scuff plate เลยครับ ฝั่งซ้ายขวานะครับจะมีสัญลักษณ์ตัว scuff plate เป็นตัว BMW ตัว ไอ แปด ชัดเจนเลยนะครับ เป็นโลโก้ของตัว ไอ แปด ได้อย่างชัดเจน คันเกียร์คันนี้จะเป็นคันเกียร์แบบ ceramic นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากรุ่นเดิม โดยเราจะมีภาพประกอบให้ดู ระหว่างตัวที่เป็นคันเกียร์ธรรมดากับคันเกียร์ที่เป็น ceramic ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นลักษณะเด่นของตัว Pure Impulse ที่ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าตัวนี้แหละที่เราเรียกว่าตัว Pure Impulse ครับ และโดยสรุปนะครับสำหรับ BMW i แปด Pure Impulse นะครับก็จะมีจุดลักษณะเด่นๆ จุดที่หนึ่งนะครับก็คือภายในเป็นสีพิเศษคือสี Carpo carum grey ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของ BMW i แปด แบบ Pure Impulse จุดที่ สอง จะเป็นตัวคาลิปเปอร์เบรกที่มีโลโก้สีฟ้าของตัว i แปด นะครับและจุดที่ สาม ก็คือตัวโลโก้ i แปด ที่หัวหมอน จุดที่ สี่ นะครับก็จะเป็น scuff plate ตัวสัญลักษณ์ของตัว i แปด จุดที่ ห้า คือลายล้อแม็ก ห้า ก้านแบบ สาม แฉก สี่ วง และจุดสุดท้ายก็คือคันเกียร์ ceramic นะครับ ซึ่งจะถือว่าเป็นลักษณะเด่นของตัว Pure Impulse คันนี้นะครับที่ทำไมเหตุผลของนัก collector ที่จะสะสมรถนะครับถึงนิยมกัน เพราะว่าเนื่องจากว่าลายการผลิตของ BMW i แปด นะครับได้ discontinue ไปแล้ว หรือว่าไม่ได้มีการผลิตไปแล้วนะครับทำให้มีการถามหาถึงรถรุ่นนี้อยู่ในตลาดมากมาย และถ้าสังเกตดูดีๆนะครับรถ BMW i แปด คันนี้นะครับ ลูกค้าท่านที่ได้รับไปถือว่าโชคดีมาก เพราะคันนี้นะครับยังมีชุดแต่งของ w o s t e n e r นะครับ ซึ่งคันนี้สืบทราบมาได้เลยครับว่าชุดแต่งเนี่ยมีมูลค่าอยู่ประมาณ สี่แสน บาท ซึ่งคันนี้นะครับนอกจากจะเป็น Pure Impulse แล้ว ยัง plus ด้วยชุดแต่ง w o s t e n e r ด้วย คุ้มค่าที่สุดและไม่มีที่ไหนครับ นอกจาก TPM Motor ครับ ราคาของตัว Pure Impulse อยู่ที่ สิบสองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ในขณะที่ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ Pure Impulse นะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ราคาต่างกันถึง ห้าแสน บาทครับ ราคาขายต่อก็ต้องต่างกัน ดูคลิปนี้แล้วเก็บไว้ได้เลยครับ ว่าวันใดวันหนึ่งที่ท่านเจอ BMW i แปด แบบ Pure Impulse รีบคว้าไว้ครับ น่าสะสมมาก และจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัว BMW i แปด นะครับเราเคยรีวิวกันไปแล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วเนาะในเรื่องของตัวสมรรถนะนะครับเครื่องยนต์เพียงแค่ สาม สูบอัตราเร่งเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย แต่วันนี้ที่จริงๆแล้วผมอยากจะเปิดมุมมองอีกส่วนหนึ่งของตัว i แปด ให้ทุกคนได้ทราบก็คือเรื่องของความเป็นรถศูนย์นะครับ ตัว i แปด เองเนี่ยนะครับถ้าเป็นกรณีที่เป็นรถศูนย์เนี่ยอยากจะตอกย้ำความสำคัญของมันอีกทีว่า รถศูนย์มีการรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี หรือ หนึ่งถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าในรถที่เป็นรถ Grey Market หรือนำเข้าอิสระไม่มี ตรงจุดนี้สำคัญมาก อยากเน้นย้ำอีกทีว่าไม่ว่ายังไงก็ตามในรถปีเดียวกันนะครับ สีเดียวกัน รุ่นเดียวกันนะครับ ถึงแม้ว่ารถศูนย์จะตั้งในราคาที่แพงกว่าหรือว่าสูงกว่าสักหน่อยนะครับ แต่ผมเรียนได้เลยว่าสิทธิพิเศษที่คุณจะได้รับ อย่างวันนี้ที่จะพาไปดูแตกต่างกันเยอะมาก เดี๋ยวยังไงเราลองไปดูกันครับว่าผมกำลังพาท่านผู้ชมทุกคนไปไหน สักครู่เดียวครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าจะนำเสนอให้ทุกคนได้ทราบก็คือสำหรับคนที่ใช้ BMW i แปด อยู่แล้วเนี่ยนะครับอาจจะทราบอยู่แล้วแต่ว่าบางท่านที่ไม่ทราบ คือ บี เอ็ม เองเนี่ยเขาทำตัวระบบนะครับออกมาค่อนข้างดี เราสามารถที่จะดูได้นะครับว่ารถคันนี้นะครับเข้าไปในโหมดที่เป็น Vehicle Information นะครับแล้วก็ไปเช็คไปที่ Vehicle Status นะแล้วเรารู้ได้เลยครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างที่เราจะต้องตรวจสอบหรือว่าเช็ค ณ วันนี้นะครับ Engine Oil Level โอเคนะครับ Manual Engine Oil Level ก็โอเคนะครับอ่าแล้วก็มีตัว Service Requirement นะครับ คันนี้นะครับขึ้นเตือนเรื่องของการที่จะนำรถเข้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็เปลี่ยนตัวน้ำมันเบรก ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปจองคิวด้วยกันตามจริงแบบเรียลลิตี้เลย รถศูนย์สักอย่างยังไงไปศูนย์ได้เชื่อผมครับ เดี๋ยวตามมาครับผม วันนี้นะครับเราก็เอารถเข้ามาสำรองคิวเพื่อที่จะเช็คตัวระยะของ BMW i แปด คันนี้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ รถศูนย์เนี่ยนะครับข้อดีก็คือสามารถนำรถเข้าศูนย์บริการที่เป็นทางการของ BMW Thailand ได้ ซึ่งในมาตรการของทาง บี เอ็ม ก็อาจจะมีบางส่วนที่เราไม่สามารถถ่ายทำได้ แต่วันนี้ผมขอเรียนได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถศูนย์แท้ แล้วก็เป็น BMW i แปด รุ่นพิเศษแบบ Pure Impulse ซึ่ง TPM Motor มีจำหน่ายอยู่ที่นี่และวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ TPM Motor เหมือนเดิม แล้วก็รถสวยๆ คันนี้ที่ทำให้วันนี้ผมได้มารีวิวอีกมุมมองหนึ่งของ BMW i แปด นะครับ ยังไงฝากกำลังใจสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ของ TPM Motor นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเราทีมงานในช่อง TPM Motor Channel แล้วพบกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ